อ่ะทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูทุกคนพี่น้องสมองสบอน ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวแพงพี่น้อง อ่ะตอนนี้กำลัง เริ่มเนาะเพียงเนาะ เห็ดกำแพง
เพราะว่า น้ำมันนะน้ำมัน น้ำบกคำ
เห็ดหยังแพท
ปลากันน้อยเดียว หาหาแม่ โอ้ยดินดินเราก็มันหก บ่ไม่ได้กอไม้กอจัง
ของเราเป็นป่าเลยมันบ่ เฮ้ยจะในงัวสิมากินแล้วต้นพร้าวนี่
เอาไว้อีก
ฮะ
เอาเอาไม้มาตีตัวไว้แมลง
ตีแบบใด
ตีแบบนี้แล้วสิบ่เขาหนึ่งแล้วเลย
อืม
ตีข้อไว้ทุก
เงียบเข้า งองแงงงองแงงงองแงง อ่ะจื้อบ่
ขี่ติดนะ
ยังไม่ได้ลูกหยอกตะลานนี่แหละจี
อืม
อ่ะ บ่จื้อบ่
เอา เอาก็เป็นอันนี้บัดนี้
บ่จื้อบ่ ฮะ
จักมือสิแล้วนี่
รักทำหัวหน้าเยี่ยเด้อ
เอาถามยังหัวหน้าเอีย
หัวหน้าใหญ่เลยนะใหญ่เลย
จะเป็นผู้เฮ็ด
ไปจำกันเลย ทำหัวหน้าใหญ่คนเด้อ
เห็ดมันนั่นเห็ดมันนั่นแน่นๆทนๆนี่เด้อบ่แม่นเห็ดคือสร้างกันห้องน้ำได้
โอ้ขอบคุณนะจี กินร้อยขมือขมือเลยเป็นร้อยจ่ายไปแล้ว
ยอม <laughs> เห็ดคือห้องน้ำบ่ได้เด้อ
ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดน้ำ
ว่าคันเห็ดขึ้นนั่นน่ะ
มาไปเก็บงานอยู่พุ่น เงินไปกินมาแล้ว ตอนมาเฮ็ด บ่อยากไปเฮ็ดมามาเฮ็ด
เห็ดผัด มันแบบน้ำบ่ไหลเนาะ
อืม พอดีเลยกิโล กิโลหมูไปเฮ็ดกัน หมู่เฮ็ดวันกันก็ไปเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้ว่ากัน แล้วแต่เงินเฮ็ดเพิ่น เอาไปกินเบี้ยจะบ่อยากฟันกันโอ้
อืม
โหจะเฮ็ดเบี้ย โอ้โหให้หมู่ให้เขาให้เราแต่ว่า
อืม
แต่ว่าซื้อมันมาแล้วค่อยให้
อืม
เบื่อมันถึงนี่
เพิ่นก็ยังเบื่อแล้วแล้วเห็ดห้องน้ำน้ำบ่ไหลเนาะ
เอาบุญมาเฮ็ดน้ำมันสมบูรณ์นี่ เงินไปทำกัน
ต้มยำกุ้งของจักโม่
มันสมบ่
มันเหนียวมาสิ
อ๋อมันอยู่ในตู้เย็น อุ่นอยู่บ่ล่ะ
อุ่นแล้วจะกินได้กินได้ไม่รู้ให้สบาย
ช่องมื้อนี้แหล้วเข้าตู้เย็น นี่แล้วผัดส่งน้ำในช่วงนี้นะ
รอแล้วไม่มาอะไร แล้วจะมาตรงน้ำ
เออลองสุ
นี่นี่แต่นี่แต่ตอกอันนะเฮานะให้มันให้มันให้มันอยู่เป็นอะไรนะ
สุขภาพบ่ดี เออเฮ็ดได้ดอกเยอะ
มึงเธอลูกเขานอนเขาก็ยังสิมาเก็บซอยโอ้ยไม่มิ่นไปเลย
เออล้างให้เขาก็ได้ล้างมีไว้ เอาเจ๊ไม่
อืม
อันไหน
ไม่นะสิไปทิ่มให้ดอก
เดี๋ยวไปเห็ดที่สาม
บ่ได้ทีม
ไม่ สุดอยากยังบ่เคยเห็น
บ่ได้ที่มากองไว้ซื่อๆยังสิไปเฮ็ดพื้นอยู่
เออ
อันนั้นแม่รับเงิน
นั่นเนาะ
เออ
งานว่ามันหกเปิดเอาไปทิ่มกันเนี่ย
บ่ให้เสร็จพื้นเดี๋ยวยังมีได้ใส่อยู่
นี่ให้เขานี่ก็ได้
บ่
เอาแบบ
เอาไว้อยู่นี่แหละ
รถนี่รถมันทองห้าแสน
อืมเราไปเฮ็ดพื้นเรา
เออ ขายเขานี่ก็ได้
มาไว้นี่แหละมันมีเวกเฮ็ดก็เฮ็ด ผัว ผัวเขาตอกจนเมื่อยอันหัวอันนะ ตันอันต้นมะกล้วยเพิ่นนะ เบิ่ง
ได้ผัวเจ็บหัดเจ็บนี่เนาะ
มันยังหวานอยู่
เจ๊โอ้
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อยู่ดีๆจะหน่อยจะเอาน้องมา
ย่านงัวแล้วสิมาเฮ็ดต้นอัน เห็นเจ้ากระไรนี่เด้อ
ไป ไปให้เนาะ
อย่างมาเนาะ เรื่องของเฮ็ดมันโหยหาไปหา เฮ็ดแล้ว
ยาเด้สิ
อืมตกใจ
ไปซักยาจะเป็นเปี้ยแล้ว
เออ โอ้เป็นใหม่เน่งเพียให้ก่อนเนาะ เน่งเพียก่อนเด้อ
ฮะ
จะเน่งเพียให้เราเบิ่งก่อน
คือว่าคนออกว่าเลยจริงเหม่ง
หึ
คนออกว่าเลย
ว่าจะจากเบิ่งก่อน
เป็นแฟนหรือจริงเหม่งบ่นะคนเลยนะ
คนบ่
เพื่อนเหม่งเบิ่ง
แล้วเขาคุยจักกันได้บัดนี้เขาสิเน่งไปตามนั้นก็ได้
มันต้นไม้มันเสียหน่อยดิบ่
มาเรียก พอแล้วพอแล้วมาเก็บไว้เลยป่ะ เอาอันนี้ไปใส่รถ
ย่างเลยกล้องเมียนแต่ย่างเด้อบางเถื่อเขาถิ่มเด้อไม่เลยกล้องเมียนแต่ไม่
ไปกองเสร็จแล้วมันบ่หกกว่าเก่าบ่เพิ่น
เอาไว้คนลงมา
กองดีๆนะจ๊ะดินเขานะ
โอ้ตายลูกกู ยังลูก ก็ยังลูก
จะตื่นวะ
ยังบ่ได้นอนนี่กำลังสิก่อมานอนนี่ คือบ่ให้เรากองดีๆเลยแพทกระเทินเลยคนออกไป กองเป็นระเบียบนะ
กอง
มะเขือนี่แม่กำลังเคี้ยวขึ้นอีกเลย เพิ่นเฮ็ดหัวย้อนว่า อยากปลูกเนาะเพียงเนาะอยากปลูกผักปลูกหยังแล้วก็ ย่านงัวเขามากินเด้ในต้นเพิ่นก็ผักนางตู่กับผักลิ้นเพิ่นก็ผักกะเพรากำลัง
กองเด่นเขาดีๆเด้อ
ขึ้นเพชรเนาะเพียงเนาะแล้วก็ปลูกมะเขือ อาศัยแบบว่ากันงัวนะเพียงเนาะกันงัวกันแบ้
ต้นมีกายรักแด้นี่ต้นหัวมัน
ใกล้กะยามั้ง
ต้นมันรอด
ต้นไหน รอดมันโดนเลย
มันรอดไหมเพราะมันรักแดนมันรอดตอนเช้านี่ก็ได้
ได้เสานั่นแหละ ก็เสานั่นแหละ
อันนี้มาแต่ใส่เลย ต้นมะกล้วยยังมาแต่ใส่
ปลูก อย่าไปเห็ดมันมันตายฮะ
กล้วยยังเลย
กล้วยอัน กล้วยน้ำ กล้วยอย่างนี้กล้วยแซ่บนี่แหละมาแต่สิปูน กำลังคนใหม่น้องกำลังหนึ่ง กำลังหนึ่งอันรักหนึ่งสายสิเห็ดกำแพงนะเพียงเนาะ อันว่าสิเห็ดอ้อมเพื่อนนะเพียงเนาะอ้อมเพื่อนแล้วก็ ทางหน้าบ่ได้เห็ดพี่น้องเห็ดแต่ทางหลังเนาะเพราะว่าทางหน้าเขายังมีแผนที่จะเห็ดห้านเนาะเพียงเนาะว่า บอกกันว่าสิห้านกับ แต่อ้อมขางพี่น้องก็หลายเติบเนาะเพียงเนาะ เพราะว่าโฮมเงินซื้อเสา ได้ประมาณ สี่สิบเสาเอาสำนันก่อนนะเพียงเนาะแล้วก็มีดินบล็อกที่ เอื้อยอารีนาและไอพลประดิษฐ์เพิ่นให้นะเพียงเนาะเขาก็เริ่มเริ่มก่อทีละเล็กทีละน้อยสิเอาหัวก่อนแล้วก็ สิเอาหัวก่อนหัวทางหลังทั้งข้างข้างทั้งหลังก่อนนะเพียงเนาะแล้ว ทางหน้าก็จังว่ากันใหม่ว่า มีแผนนะเพียงเนาะว่าสิห้านนั่นแหละ แม่สะแพงก็ยังให้สะแพงเฮ็ดห้านกับน้องสะแพงแบบนี้ ห้าน
ระวังงูยังไงเด้อ เอาเถื่องูเป็นหกเป็นผิดระวังเด้อ หน้านี่มันหมักมีงูเป็นผิดนะ
กำลังเก็บก้อนไม้พี่น้องมื้อนี้ก็ยังสิบ่ได้หยังหรอกพี่น้องได้แต่ ท่อนไม้
เน่งเลยบ่เน่งเลยบ่ให้อยากเบิ่ง เน่งเลยบ่ อ๋อเน่งเบิ่งก่อนนะให้อยากเบิ่งอัน แก้บางแก้อะนะ บางเถื่อมันตัวใดมันมอน พอดีค่ะ เนี่ยใส่ซอยค่ะ
ตกกินในห้างวัด
แพทลักอันนั้นละวะลักโตตั้งขึ้นอะไรวะ
อืม
กวิทละวะนี่ฮะ
เออ
แต่ต้นกล้วยที่สิบวิท
ต้นกล้วยนี่ค่ะโบวิ
นี่นะละวะลักโตตั้งอยู่ฮะละวะ
เออ
ใส่กับอันเสานี่ละวะ
ที่จริงเราให้สำนั่น เราให้สำภูมิหันเอามาสั้นนะเอารักตัวนั่นเลย
บ่ได้เข้าในได้
ไปหอปลูกก็ได้
ใช่เลย
ไปไปหอน่ะก็ได้ แม่มีเงินของเรา
ไปผมไปก่อน บ้า
ของป้าเฮา ให้เราแบ่งให้อยู่ โอ้แม่นดินมูล
อ่ะพี่น้อง พอดีน้องดับเตอร์เพิ่นอยากนอนนะพี่น้องเนาะแต่แบงก็พาเขามานอน อยากนอนเลยไปเบิ่งนะลูกเนาะก็จะไปเบิ่งอีกเนาะเอานอนนอน ลูกก็อยากนอนแล้วมานอนลูกอ่ะเอาสิก่อน อันใดลูก อันใด อยากนอนแล้วบ่ลูกอ่ะ เลยเลย อะไรเพิดนี่มันน้อยแล้วนี่นี่ อยากหัวตลอด อืมอืมอืม แม่จันแขนเฉยไหม นอนลูกนอนนอน เดี๋ยว เด็กเบิ่งกันนะวะ เบิ่งตุ่นบ่จะโทรศัพท์หน่อยหนึ่งไปใส่เลยลูก โทรศัพท์ตัวนั้นไปใส่ปะ เปิดเพลงให้น้องดับเตอร์ ดับเตอร์เบิ่งคลิปพอพี่น้อง
ทักทายแบบสบายดีเด้อพอสร้างเมื่อละบ่ สบายดีเด้อยายแตว สบายดีพ่อสบายดี
เบิ่งคลิปพ่อก่อนนอนเลย
เมื่อแล้ว เมื่อ
ใช่ใช่พ่อนะ
ข้าวแล้วบ่
พ่อใช่
อืมอิ่มเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเลย มียังกินมานี่ อันเก่าอีกแล้ว สบายดีลูก สบายดีลูกคุณย่าครับ
สบายดีลูกถือยาไหม
สบายดีลูกภาษาคุยสบายดีไหม
ถือสบายดี เห็นไหมพ่อบอกว่าสบายดี
เอ้ย
สบายดีไหม
เนาะ
ถือ
มันคือพอมันครับ
ถือ ถือไว้ถือถือในใดถือ
ไล่ยังเมื่อไหร่ โอ้ส่งคนชื่อ โอ้โอ้ได้ส่งแล้วบ่บัดนี้ โอ้
อืมเดยเดยเดย
มือเซมาได้บ่มือนี่
ถือยาได้ไหมถือ
พี่น้องไงใส่กระบะกระบอกแล้วเนาะ
ถือ ถือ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 
เอาซะ เดินทางปลอดภัย
ถือดูอ่ะ
พอ
อืมอืม
มาพี่น้องเลยเตรียม
อืมอืม
โอ้เสื้อกับสีพูเนาะ รถถีบกับสีพู พี่น้องเลยเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้เนาะ
สบายดีพี่น้องเด้อ สบายดีบ่ยา
ไว้แอวเบื้องหลัง
สบายดีเด้อ
เออแค่
เออ เห็นไหมสักบอกกันไหมเนี่ย
จับไอ้มีมียังจะถามของใจยังอีกไหมถามมา
ใครขอถามได้เด้อ ของน้ำนี่เตรียมพร้อมได้เดี๋ยวบ่
อยู่ดีๆลูก
พร้อมแบบไหน
ขุด
เออคำเจ้ามีเหือมีแห้งกับคุด
อ่ะพ่อพี่น้องสแปงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วนะเพียงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะเพียงที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะเพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องถ้าว่า สะเพงเหตุผิดพลาดประการใดบ่ยังบ่ถึกบ่ต้อง เฮ็ดยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้สะเพงกับน้องตึกก็ขอกล่าวสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย